5 สิ่งที่ปิดก็ดีกว่าไม่ปิดมั้ง อย่างแรกเลยก็คือปิดศพ เพราะว่าถ้ามีศพเยอะๆ บอกเลยว่ารกจอสุดๆ เวลาเล่นจะได้ไม่หลุดโฟกัสเกม นั่นก็คือเราก็ไปหน้าทั่วไป ไปที่ตรง other หรืออื่นๆ แล้วก็จะมีตรงว่าแสดงศพแสดงเลือดไหม ถ้าเราไม่อยากให้แสดงทั้งสองเราก็กดปิดทั้งคู่เลย อย่างที่สองก็คือปิดเลเวลแล้วก็กรอบ rank มันจะช่วยตอนที่เวลาเรายิงกากๆแล้วเพื่อนจะแซวว่าไอ้เหี้ยมึงเวลต้อง300แต่มึงยิงได้แค่นี้อะนะอะไรแบบเนี้ยก็ให้ไปตรงหน้า collection แล้วก็การ์ดผู้เล่น แล้วก็กรอบเลเวลแล้วก็จะเลือกว่าเราจะแสดงเลเวลไหมหรือว่าเราไม่แสดงก็ได้ rank นะคะก็คือไปหน้าที่หน้าประวัติ แล้วก็มาตรง rank ACT แล้วก็เลือกตรงข้างล่างว่าเราจะแสดงหรือว่าไม่แสดงก็ได้ อย่างที่ 3 ก็คือปิด add เพื่อน เพราะว่าบางทีก็มีคนที่ add มาด่าเราเหมือนกัน หรือว่าเรากลัวแบบแฟนนอยใช่ปะว่าแบบไอ้เฮียสาว add มาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเอองั้นเราก็ปิดปิดไป จะได้แบบตัดปัญหาคือให้ตรงปฏิเสธคำขอเพื่อนของมันแล้วก็กดเปิดไป ข้อที่ 4 ปิดเสียงเพื่อนร่วมทีม เพราะว่าบางทีเราเล่นเกมใช่ปะก็จะเจอพวก toxic ถ้าเราจะไปปิดเสียงเพื่อนร่วมทีมรายคนก็ทำได้เหมือนกันครับ และข้อสุดท้ายใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวส่วนตัวอยากปิดชื่อตัวเองหรือว่าไม่อยากให้ฝั่งนู้นว่าชื่อเราคือชื่ออะไร หรือว่าเราไม่อยากรู้ว่าฝั่งนั้นชื่ออะไรก็ตาม เราก็สามารถที่จะปิดได้หรือซ่อนได้ไม่ให้เขารู้ว่าเราชื่ออะไรแล้วในเกมมันก็จะแสดงแค่ชื่อ agent ที่เราเล่นนะเกมนั้นๆครับ ก็คือในส่วนนี้เลย ประมาณนี้ let's go.